ว่าสัปดาห์นี้อาจจะต้องขอลุ้นการขึ้นต่อ นะ เอากรณีนี้เป็นกรณีหลักเป็นกรณีที่หนึ่ง คือบวกไหลไปเลย อาจจะไปพักฐานกันช่วงกลางเดือนแต่นั่นหมายความว่าจะเบรก สองพันแปดสิบ ให้เป็นกรณีที่หนึ่ง แต่อาจจะไซด์เวย์ช่วงประมาณกลางๆเดือนนะ เป็นกรณีที่หนึ่งกรณีที่สองคือไอ้กรณีที่ผมกลัว นี่แหละ หนึ่งยกขึ้นมาแบบนี้อันนี้คือย่อยมาที่วีคนะครับวีคนะ ไอ้สัปดาห์ที่หนึ่งมันขึ้นมาแล้ว มันบวกมาแล้ว ทีนี้อย่างที่ผมบอกว่าไอ้บวกขึ้นมาเนี่ย ถ้าสัปดาห์ที่สองนี้ดึงกลับลูดกลับ เดี๋ยวจะมากองข้างล่าง เดี๋ยวมากองอยู่ข้างล่างอาจจะไหลลูดลงมาแบบนี้ นี่เป็นกรณีที่สอง สำหรับแผนการเดิน ของแต่ละสัปดาห์หลังจากนี้ จนถึงสิ้นปีนั่นแหละ ไอสัปดาห์นี้ล่ะเอายังไงก็ลุ้นขึ้นต่อ ถ้ามองกันตามแท่งเทียน ของวีค ถ้ามองกันตามแท่งเทียนของวีคก็ลุ้นทะลุ แต่ผมติดนิดเดียวติดเงื่อนไขนิดเดียวคือเทรนสี่ชั่วโมงอย่าตกนะ มันเพิ่งเบรกขึ้นมาเมื่อวานเนี่ย มันมีเทรนที่เบรกขึ้นมาของสี่ชั่วโมงซึ่งจุดรับมันอยู่ประมาณสัก สองพันหกสิบ สองพัน ประมาณ สองพันหกสิบ เนี้ยแหละแถวๆเนี้ยหกสิบ เจ็ดสิบเลียอยู่ตอนเนี้ยเลียอยู่ นะครับ สองพันหกสิบ สองพันเจ็ดสิบ กำลังเลียอยู่เลยครับ เพราะนั้นผมถึงบอกว่า ถ้าสัปดาห์หน้าจะยืนจะค้ำได้ แท่ง day อ่ะมาดูแท่ง day day จะเดินยังไง วันจันทร์อย่างน้อยๆเลยนะ วันจันทร์อย่างน้อยๆถ้าไม่ขึ้นต้อง sideway ให้ได้ sideway จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์ไปตรงนี้ครับ อีกท่าหนึ่ง อีกท่าหนึ่งคือ รับสัญญาณวันศุกร์เลยครับวันจันทร์ไปต่อเลย อังคาร พุธพฤหัสแล้วก็อาจจะพักหรือไม่ แล้วก็ช่วงปลายสัปดาห์อาจจะเป็นการพัก ไปกันต่อ ภาพสี่ชั่วโมงครับแผนการเคลื่อนตัวในสัปดาห์หน้าพฤติกรรมการเคลื่อนตัวในสัปดาห์หน้าครับ เอาเอายังไง อย่างที่ผมบอกครับ ไอ้จุดที่มันขึ้นมาเนี่ยก็คือ สองพัน อ่ะถ้าเกิดเอาตรงนี้มันสัก สองพันหกสิบ นะครับจุดที่มันเบรกขึ้นมา สองพันหกสิบ ก็สี่ชั่วโมงไอตัวหนึ่งอ่าร้อยยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ด้วย ไอจุดที่ผมกำลังบอกว่ามันคือเทรนด์เทรนด์นี้แหละครับมันคือกรอบกรอบนี้แหละครับประเด็นคือขึ้นแล้วยืนแล้วไปต่อไหม ไอสิ่งที่เราจะต้องหาคำตอบกัน แต่ถามว่าเมื่อสี่ชั่วโมงที่จบมาล่าสุดเมื่อวันศุกร์เนี้ย มันยืนไหมมันยืน ไอสิ่งที่กำลังตามหาอยู่คือยืนจริงหรือยืนหลอกนี่แหละ เพราะนั้นถ้ายืนจริงอย่างที่ผมบอกผมให้เลยหย่อนหย่อนเลย ห้าสิบห้า สองศูนย์ห้าห้าถ้ายืนได้ ตรงเนี้ยถ้ายืนได้นะ ไปต่อครับเป้าต่อไป เอาตามฟิโบนัชซี่นี้เลยนะฟิโบนัชซี่ชุดนี้เลยนะครับ สองพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า สถานีถัดไป เอาตามฟิโบนัชซี่ก่อนยังไม่ถึงยังไม่พูดถึงกรอบเวลา เอาตามฟิโบนัชซี่ก่อน แต่ถ้าเกิดพูดถึงกรอบเวลาแล้วยืนได้ เดือนนี้ก็น่าจะได้เห็น แต่ถ้ามันยืนไม่ได้ล่ะ สำคัญคือถ้ามันยืนไม่ได้ล่ะ ยืนได้ไม่ได้ก็ต้องตามกันแต่ละวันนะครับผมก็ตอบไม่ได้ว่ามันจะยืนได้หรือไม่ได้แต่ถ้ายืนได้ไปสองศูนย์สองหนึ่งสามห้า ถ้ายืนไม่ได้กลับลงมาครับ สองพันยี่สิบครับ